Hello Friday สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เรา มาเต็มจริงๆเลยนะคะเพราะ ผมเสื้อผ้าหน้าผมนี่เป็นไงล่ะกำลังออกเดินทางนะคะไปส่งของให้กับลูกค้า Beauty ทีเด็ด วันนี้เราจะมาพรีวิวแล้วกันเนาะแจ้งให้ทราบนะคะ สินค้าขายดีของ Beauty ทีเด็ดขณะนี้คือ นี่เลยค่ะ pure คอลลาเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์ค่ะ ซึ่งจะได้รับสารอาหารแบบเต็มๆนะคะสำหรับคอลลาเจนเลย ไป search ดูเอานะว่าประโยชน์ของคอลลาเจนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ รับรองว่าไม่ให้โทษต่อร่างกายแน่นอนค่ะ แล้วก็ที่ยังจี้เลือกว่าเป็นคอลลาเจนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเราก็จะได้สารอาหารครบแบบเต็มที่เลย แล้วก็ร่างกายเนี่ยสามารถรับได้นะคะ ถ้าไปผสมแบบอย่างอื่นแล้วเนี่ยก็คิดว่าสารอาหารพวกนั้นเนี่ยมันก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าเราอยากจะอาอยากให้มันฟื้นฟูเซลล์ผิว แล้วก็เรื่องข้อต่อไขข้อให้มันแบบว่าได้เต็มๆ ก็เลยจัดเต็มไปเลย แบบนี้บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะนะคะ นี่ก็เป็นสินค้าขายดีอีกหนึ่งชนิดที่ตอนนี้แองจี้กำลังจะเดินทางไปส่งให้ที่ออฟฟิศของ Independent มั้งที่ อาร์ ซี เอ นะคะสำหรับ Click Radio นั่นแหละค่ะเอ่อแล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่ อันนี้ขายดีเหมือนกัน นี่ อันนี้เป็น Refresh Serum นะคะ เป็นเซรั่มที่ประกอบไปด้วยกรดผลไม้ถึง สาม ชนิดด้วยกันค่ะ คุณสมบัติของเขาก็คือกระชับรูขุมขนนี่อ่าไปดู เร่งหน้าขาวใสนะคะ อันนี้ยังจี้ขอแนะนำเลยสำหรับคนที่มีสภาพผิวหน้านะคะ ที่ ผิวมัน เป็นสิวสามารถทาได้ก่อนออกจากบ้านหรือว่าก่อนนอนได้เลย ก่อนที่คุณจะบำรุงตัวอื่นนะคะ ตัวนี้ขายดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ เอามาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็หมดค่ะ อันนี้จะเป็นขนาดเล็กนะคะ ขนาดเล็กนี้คือ ห้ามิลลิลิตร สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นขนาดใหญ่นะคะ จะแบบกระปุกใหญ่มากเซรั่มใหญ่ๆเลยอะใช้ได้ประมาณแบบเกือบสองเดือนนะคะ สี่ร้อยแปดสิบ ค่ะ สิบมิลลิลิตร ยังไงสอบถามได้ละกันนะคะ บนหน้าแฟนเพจของ Beauty t d e d เลย ปรึกษาความงามได้นะคะ ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นทั้งผิว ผมอะให้ดูนะคะ ผมวันนี้ผมก็สวยแล้วก็ผิวด้วยค่ะ ความสวยสุขภาพดีต้องเกิดจากภายในนะคะ เพราะว่าต่อให้คุณไปพอกแบบให้มันหนาๆ อยากขาวพอกบีบีตัวให้หนาๆแบบนี้ เวลาฝนตก ช่วงนี้หน้าฝนตกเทลงมาทีนึง โอ้โห คุณคราบขาวที่แบบ คุณพอกบีบีเอาไว้ตั้งแต่ตอนเช้ามานะคะ มันก็จะไหลลงพื้นอายเขาแย่เลย ถ้าสวยขาวเด้ง มีออร่า เอามาจากภายในดีกว่านะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ละกันนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไร เพียงแค่พูดคุยกันนะคะ แค่นั้นแหละ เราขอให้แบบปรึกษากันได้ เราเหมือนกับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านความงามอะไรแบบนี้นะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปส่งของ แล้วเดี๋ยววันนี้เจอกันที่รายการ คิว ซี Car นะคะ ทาง Home Channel พี เอส ไอ ห้าสิบห้า จานดำ เปิดไปดูได้เลยทุกปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถจะหมดไป เจอกับแองจี้แน่นอนค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันศุกร์และถ้าเกิดใครจะไปเที่ยวปาร์ตี้ที่ไหนยังไง เมาไม่ขับนะจ๊ะ จากผู้มีประสบการณ์สูงค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย